น้องทำอะไรคะ
หนูจะเก็บ
เก็บมะเขือเหรอคะ
คัดลูกใหญ่เลย
เออ เก็บเลยค่ะ ในตะกร้าหนูน่ารักจังเลยอ่ะ เก็บค่ะ เก็บไปฝากคุณย่าใช่ไหม
อืม
อ่ะ เก็บ
มันมีหนามด้วยนะ
ไหนคะ
ระวัง
เอามีดมามีไหม
ไม่เป็นไร
นี่หักไปอย่างนี้
ทำไมยายหักได้ล่ะ
นี่ หลุดแล้ว นี่ไง ตัวโตมาก เท่าหน้าหนูเลย
นี่มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ชอบชอบ
ยายเก็บหมดเลยใช่ปะ
ใช่ตัวไหนโตโตเก็บไปเลยอะแม่อีกอีกสองวันมันก็ขึ้นมาอีก
นี่ตัวโต
จริงดิ ทำไมมัน
มันได้น้ำอ่ะ
ทำไมมันมีน้ำอ่ะ
ทำไมมันขยันขึ้นแท้
นี่ดูข้างในนี่ก็มี
ข้างในก็มีไปเก็บไหม
ถือสิเธอ <laughs> ตะกร้าน้อย
ไงใครยังไม่ได้เซฟอะตะกอบ้าง
ไหนคะ ว้าว
นั่นแหละ
ลูกโตมาก
ที่มันมันเกิดขึ้น
เหรอคะ
เอ้ยแม่เรายังไม่ได้เก็บลูกสุดท้ายของเราเลยอยู่ล่างล่างนี้
อ่า เก็บเร็ว
หนูเก็บไม่ถึงเลยไม่ถึง
ว้าว ลูกโตมากค่ะทุกคน น้องบอก
มีแต่อันลูกใหญ่เลยอ่ะ
ว้า ว ดูนะคะ ดูสิ ลูกเบ้อเร่อเลย
แต่เพลงยิ่งน้อยอ่ะ
นี่ไงอีกลูกนึง ต้นนี้มีกี่ลูก นับสิ นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ ต้นเดียวเองมีตั้งห้าลูกอะเนาะ
เอ๊ะอันนี้ที่ติ๋วอยู่อย่าเพิ่งเก็บ
ใช่
มีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไหนอันตัวเล็กๆห้าเอาตัวเดี๋ยวหนึ่งสองสามหนึ่งนับรวมกันเลยไหม
อันนี้มะเขือยาว นี่ ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคนค่ะ อุ๊ย อุ๊ย อุ้ยต้นเนี้ยมี มีห้าลูกเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ
หนูชอบแบบนี้ตัวเองเล่นแบบนี้แหละ
ดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้แม่ จะหนูไปเยี่ยมก่อนเถอะ มีลูกนี้ด้วย ยายเก็บลูกนี้ไหม
อืมค่ะทุกคน
แม่เก็บลูกนี้ด้วย เฮ้ย แม่หนูเด็ดมาแป๊บเดียวอ่ะหลุดเลย
อือฮึ
ยาย ยายให้เก็บลูกนี้ด้วย มันก็มีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆนี่แหละ แม่ฝั่งนี้ก็มีมะเขือม่วง
อืม
แม่มาเก็บฝั่งนี้ดิ อย่างเยอะ
อืม อย่างเยอะ
นี่ไม่เก็บลูกนี้บ้างเหรอ
ไหนคะ เอาเก็บค่ะ เก็บเลยค่ะ มันเล็กอยู่เปล่า มันเล็กอยู่เนาะ
ยายบอกว่าให้เก็บแบบนี้ใช่ไหม
เอาเก็บเก็บ แต่มันยังเล็กอยู่ มันยังเล็กอยู่ค่ะ อันนี้อ่ะเก็บเลยเปล่า
หืม
อันเนี้ย เก็บเลย มดนะ มดแดง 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 มดแดง
ไม่ใช่มันคือเปียะ
มีไหม
ยายเรียกมันว่าเปียะ
เหรอมา นี่ไงเก็บเปล่านั่นน่ะ นู่นน่ะ เอาถือ
อืม
เดี๋ยวมดกัด นี่ไงมด
ไม่เป็นไร
นี่
เด็ดไปเลย แม่อันนี้ยังไม่เอาเลย
อืม มันอ่อนเลย
อันนี้เอาไหมเนี่ย
เฮ้ย มดนะ ระวังมดนะ
ไม่มี
เอามาเลย
ไม่เอาใส่ตะกร้า
เอ้ย ชิบ
หนักมาก
หนักเหรอ
ตาปลูกบวบได้เยอะมาก อายายอ่ะ
ไหน
ปลูกได้เยอะกว่าตา
เหรอ
อืม เดี๋ยวหนูพาไปดู ใครเด็ดใบไม้มาเนี่ย
เต็มตะกร้าเลยอ่ะ ดูสิ ทุกคน หมดยังคะต้นนี้
เออเรามาดูฝั่งนี้ก่อน
ไหนคะไกด์
ทางนี้ยัง ไม่มีอ่ะ
เหรอ
มีอยู่อันจิ๋วจิ๋ว
อันจิ๋วเลยนี่น้องบอกอันจิ๋ว
เดี๋ยวเราก็ไปดูในสวนก่อน
ได้เลย
นะ เอาไว้ยังไม่เคยไปดูสวนเลย
น้องพาชมสวนนะคะทุกคน
นี่ อันนี้อย่าเพิ่งเก็บนะ
ได้ค่ะ
เอาแม่ถือได้ไหมหนัก
น้องบอกว่า อันนี้อย่าเพิ่งเก็บ
นี่ไงเนี่ยไอ้พวกนี้เก็บได้
นี่เหรอ
อืม
เก็บได้เลยเหรอเนี่ย
อืม
เอ้ยเชอะ <laughs>
<laughs> เด็ดพริก
มาแม่ถือให้มา หนักน้องบอกหนัก ดูหนักจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันเยอะ
แม่ แม่ผักกัดยายสวยไหมโคตรเยอะเลย
สวยมาก ไป
ที่จริงมันมีเห็ด อันจิ๋วหลิวมาซ่อนอยู่ในนี้ด้วย
เหรอคะ
เห็ดกินลงอ่ะ
นี่ได้แล้ว ดูกล้องด้วยสิ ดูกล้องกับคนเก็บด้วย มือไปตรงไหนก็กล้องก็ไปตาม ว้าว
อ่ะแม่ดูก่อนไม่ได้
เก็บไปให้นะ
นี่ดูสิ ตัวแม่เก็บนะ เชียร์ซีซีซีเจ้า
เก็บพริกกันค่ะทุกคน นี่
ว้าว
ว้าว
นี่ก็จะเป็นสวนผักของที่เรา ปลูกนะ
อือหือ พรีเซนต์เลยค่ะ เก็บจะเต็มตะกร้าแล้วใช่ไหมคะ เก็บจะเต็มตะกร้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ คราวนี้ก็จะมาเก็บพริกน้อยๆ นะอาแม่ ถ้าแม่เก็บเสร็จเดี๋ยวหนูพาไปดูบวบไหม
ได้เลย อุ้ย
อาแม่มันมีสายซัด มันด้วยเหรอ
ใช่ ชาร์จในตัว
ซัดตรงไหนอ่ะ
นี่มันตรงต้องก็เอาเมาส์ติ้งนี้ออกก่อน หนูกด หนูกดหยุดยัง กดหยุดกันเลย ถ้าหยุดถ่าย ป่ะ
ไม่ใช่
ว้าว นี
เก็บพริก่เลย
เก็บพริกเลย
อาแม่เก็บ
มีผักบุ้งด้วยนะคะ ระวังเหยียบผักบุ้งนะคะ
อยากกิน
ขอวางตะกร้าไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเก็บพริกกัน
ยายบอกว่าเก็บไม่อยู่ เก็บเลย เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะมีหนอนขึ้นและมันจะเน่า
อ่า ถือให้หน่อยค่ะ อันนี้
เห็นหน้าไหม
อันนี้น้อง พาว
เห็นหน้าหนูด้วย
เก็บพริกใช่ไหมคะ
อ่ะแม่แบตจะหมดแล้ว
โอเค
แม่เอาไปชาร์จดูดิ แม่ดูดิ เห็นหน้าหนูอีกแล้ว จะมาละ ตัวตองโตกันจ้ะ เตะเตะตองกันตา จนตัวตุ่งโตกันมา ต้องมันก็ไม่ได้หนักนี่ มันอยู่นี่ นี่
หนูถ่ายเป็นรูปด้วยได้ป่ะ กดปิดตรงนี้
เห็นไหมแม่มันก็ถ่ายอยู่ดี
ก็หนูเป็นคนกด
<laughs>
ใช่ปะล่ะ
ใช่
โอ้กินเยอะมาก
แม่เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูไปกิน